เรื่องมันมีอยู่ว่าสองยักษ์ใหญ่ในโลกเทคโนโลยีที่ไม่น่าจะโคจรมาเจอกันได้ กลับกำลังจะจับมือกันครับ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง Nvidia และ Intel ซึ่งการร่วมมือกันครั้งนี้ อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการเทคโนโลยีไปเลยก็ได้ ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่นะครับ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ โอ้โห แสนกว่าล้านบาทเลยทีเดียวครับ นี่แหละครับ คือตัวเลขที่กำลังจะเขย่าวงการเซมิคอนดักเตอร์ทั้งวงการ ถูกต้องเลยครับ เงินก้อนมหึมาก้อนนี้ คือสิ่งที่ Nvidia กำลังจะทุ่มกับ Intel เพื่อสร้างพันธมิตรที่บอกเลยว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อน แล้วก็เป็นข่าวที่ทำให้ทุกคนต้องหันมาจับตามองเลยล่ะครับ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าดีลประวัติศาสตร์ครั้งนี้เนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ การที่คู่แข่งตลอดกาลหันมาจับมือกัน มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังยังไง ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่การซื้อบริษัทนะ ไม่ใช่การ Take over แต่มันคือการลงทุนเชิงกลยุทธ์ พูดง่ายๆก็คือ Nvidia เนี่ยจะเข้าไปซื้อหุ้นของ Intel เพื่อการเป็นผูกมิตรในระยะยาว ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า เฮ้ย พวกเขาเอาจริงนะกับเรื่องนี้ แล้วคำถามต่อมาก็คือ เงินมหาศาลขนาดนี้เขาจะเอาไปทำอะไรกันคำตอบก็คือ การรวมเอาสุดยอดเทคโนโลยีของทั้งสองค่ายเข้าด้วยกันเลยครับ เพื่อที่จะพลิกโฉมเทคโนโลยีที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละ ทั้งในคอมพิวเตอร์ พี ซี ของเรา แล้วก็ใน Data Center ที่เป็นหัวใจของโลกอินเทอร์เน็ตเลย โดยหลักๆ แล้วเนี่ย ความร่วมมือของเขาจะโฟกัสไปที่ สอง เรื่องใหญ่ ๆ เลยครับ เรื่องแรกก็คือชิปสำหรับคอมพิวเตอร์ พี ซี เพื่อให้เราใช้งานได้ดีขึ้น ลื่นขึ้น ส่วนเรื่องที่ สอง ก็คือโปรเซสเซอร์สำหรับ Data Center ที่บอกว่าเป็นเหมือนสมองของโลกดิจิทัลในยุคนี้เลยก็ว่าได้ โอเค ทีนี้เรามาลงลึกเรื่องเทคนิคกันนิดนึง คือเป้าหมายหลักเลยนะ คือการเอาความเก่งด้าน เอ ไอ ของ Nvidia เนี่ย มารวมกับระบบ ซี พี ยู ของ Intel สำหรับฝั่ง พี ซี นะครับ Intel ก็จะเอาเทคโนโลยีกราฟิกของ Nvidia ไปใส่ในชิปของตัวเอง ส่วนฝั่ง Data Center เนี่ย Intel ก็จะสร้างโปรเซสเซอร์โดยใช้ฮาร์ดแวร์ของ Nvidia เป็นแกนหลักเลย เหมือนเป็นการเอาเทคโนโลยีเฉพาะทางอย่าง NVLink ของ Nvidia มาทำงานร่วมกับสถาปัตยกรรมของ Intel นั่นเองครับ เรื่องเทคนิคนี่ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าแล้วในมุมของตลาดล่ะ พอข่าวนี้ออกมาปุ๊บ Wall Street เขาว่ายังไงกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ โห แล้วพอไปดูตัวเลขนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมาก คือทันทีที่ข่าวออกไปเนี่ย หุ้นของ Intel พุ่งพรวดขึ้นไปเลยครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ในขณะที่หุ้นของ Nvidia ขยับขึ้นมาแค่ สามเปอร์เซ็นต์เอง คือตัวเลขมันต่างกันลิบลับเลยนะ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่า ตลาดมองว่าใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์จากดีลนี้ไปเต็มๆ แต่เดี๋ยวก่อน ถึงตลาดจะคิดแบบนั้น แต่นักวิเคราะห์จาก ที ดี Cowen เขากลับมองอีกมุมหนึ่งครับ เขามองว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่win-win นะ คือชนะทั้งคู่ เพราะถึงแม้ว่าในระยะสั้นเนี่ย Intel จะดูได้เปรียบมากกว่า แต่ในระยะยาวแล้ว ดีลนี้จะทำให้ทั้งสองบริษัทแข็งแกร่งขึ้นไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกไปกว่าเรื่องตัวเลขกันดีกว่า มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วกลยุทธ์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการจับมือกันครั้งนี้คืออะไรกันแน่ เพราะนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีแล้วล่ะครับ แต่มันคือการวางหมากครั้งสำคัญ ที่อาจจะเปลี่ยนเกมของทั้งวงการไปเลยก็ได้ มีคำพูดหนึ่งของนักวิเคราะห์จาก ที ดี Cowen ที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าสำหรับ Nvidia เนี่ยดีลเนี้ยเป็นเหมือนทางเลือกที่ความเสี่ยงต่ำในการขยายอาณาจักรของตัวเอง แต่สำหรับ Intel นี่สิ มันคือเส้นชีวิตเลยนะที่จะมาช่วยต่อลมหายใจให้กับธุรกิจทั้ง เอ ไอ และ พี ซี ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นเลยว่าสถานะและความต้องการของทั้งสองฝั่งนี่มันต่างกันสุดขั้วจริง ๆ และแน่นอนครับ พอพี่ใหญ่สองคนจับมือกัน มันก็ต้องมีคนร้อนๆหนาวๆกันบ้างเป็นธรรมดา การร่วมมือกันครั้งนี้เนี่ย มันสร้างแรงกดดันมหาศาลกับคู่แข่งในตลาดแบบทันทีเลย แล้วใครล่ะที่โดนผลกระทบไปเต็มๆ ถ้าเป็นในตลาด พี ซี นะครับ คู่แข่งตัวฉกาจอย่าง เอ เอ็ม ดี นี่เจองานหนักแน่นอน ส่วนในตลาด Data Center บริษัทอย่าง ARM ก็ต้องเตรียมรับมือกับศึกครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงเลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าใจจากเรื่องนี้ก็คือ การจับมือกันครั้งนี้ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่การออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ แต่มันคือความพยายามที่จะกุมบังเหียน หรือกำหนดทิศทางอนาคตของวงการ เอ ไอ และ High Performance Computing เอาไว้ในมือนั่นเอง และสุดท้ายก็มาถึงคำถามสำคัญที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับว่า การที่คู่แข่งตลอดกาลหันมาร่วมมือกันเนี่ย มันจะมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการ เอ ไอ ไปได้จริง ๆ หรือเปล่า เรื่องนี้ล่ะครับ คือสิ่งที่คนในโลกเทคโนโลยีทั้งโลกกำลังจับตามองกันอยู่